เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาที่ด่าน2กันนะครับ คือจริงๆผมเล่นไปแล้วนะ แต่ว่าตอนอัดมันอัดไม่เสร็จอะอัดไม่สำเร็จก็เลยอัดใหม่ดีกว่า อีกสักครั้งครับเป็นไรไป จัดไปครับ เสียงมา เสียงมา ยังไม่ให้ไป มันต้องมีอะไรอีก ลากยาวมา อัพดาบมาแล้วทีนี้ ฟันโคตรแรงอะ ทีเดียวจบอะโอ้โอ้อย่าแต่อย่าลุมแบบนี้ไม่ดี ชู โอเค เกมนี้โดนหน้าหลังไม่ได้นะโดนหน้าหลังคือจบเลย ยุใสยุใส บอสมา นี่เหรอบอส โอเค โอเคฟันฟัน ฮึบ บ๊อบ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 ล่วง สองทีเรียบร้อย เกมนี้บอสถ้าไม่ใช่บอสใหญ่นี่ถือว่าค่อนข้าง ไม่เก่งนะ ใช้คำว่ากากก็เกือบจะได้ <laughs> แต่ก็พอสู้ได้อยู่ ต้องไม่ประมาทฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ จัดมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา โอเค เคลียร์ ล่วง อะไร โดดเป็นมาริโอเลย <laughs> โอเค จัดไป ประตูปิด อุ้ย หมา หมา เก็บหมาก่อนเลย โอเค หมาเหรอ น้องหมาเหรอ โอเค ร้องหญิงๆเลย บอสมา นั้นน่มีกระตุกบอส บอสอ๋อบอสตัวนี้เป็นตัวบินได้ เรียบร้อย จัดไป level up มา เอาละประตูปิดประตูตีแมวแล้วใช่ไหม ฟันที400กว่า damage แม่งแบบเหลือกินเหลือใช้มาก ฮึบ นักรบเงา อัศวินเงา วับ โอเค จบประตูเปิด เฮ้ย มีอะไรตรงนี้ ไม่มีนะ ฮะ นี่ขึ้นไปทำอะไรเนี่ย อ๋อมีเหมือน achievement เหรอโอ้ย มีหลบซ่อน ได้คริสตัลเสริมพลัง โอ้ไม่ถ้าไม่สงสัยนี่คือไม่เห็นเลยนะเนี่ย แอบโคตรเนียน อะไรของพวกคุณ มาคุณบอส โอ้ยมันดูดเลือดได้ ไอ้เหี้ยน่ากลัวเดี๋ยวก่อน ฟัน อ๋อฟันอยู่บนพื้นก็ได้ไม่ต้องขึ้นไป บอสล่วง เรียบร้อย นี่คืออานิสงส์ของการไปอัพดาบเลยเนี่ย จัดไปครับ อันนี้คือไม่ได้เล่นเก็บดาวนะ เล่นเพื่อให้แบบ ครบตาสองนะฮะ ลองดู เกมที่เป็นเกมฟรีนะแต่เล่นแล้วโคตรเพลินอะ ฟันแบบสะใจมาก ผมว่าเล่นเพลินกว่าพวก อารมณ์แบบLost in Blue Last Day on Earth อะไรพวกนั้นนะอันนั้นเล่นนานๆแล้วเบื่อนะอันนี้แบบ เรายังสับได้เรื่อยๆอะ โอเคหยุดคุยกัน เฮ้ย อันแน่ ตัวเล็กตัวน้อยมีดูดเลือด มึงหมาล่วง นี่ไงทีเดียวจบ บอสมา จัดมาเลยครับบอส ทะลุก่อนเลยตุยหลัง หลุมซับ ยังสับต่อหมุนควง บอสต้องร่วงแล้ว จบ อ้าว มีอีกตัวหนึ่ง โอเค อันนี้มาโจมตีด้านเดียว พอจำ pattern มันได้ โอเค มาอยู่ข้างหลัง จบบอสยังทีเดียวเท่านั้น ร่วงไหมหรือไม่อีก ให้ใช้2ทักษะโจมตี มันมีหลายทักษะจะให้ใช้2ทักษะได้ไง มีเยอะก็ต้องใช้เยอะสิครับ มันเป็นธรรมชาติ <laughs> จัดไปต่อ มา ตูดสิวหัวตูดออกมา เฮ้ยเหมือนหมา อย่าลุม เฮ้ย มันลุมหน้าหลังอย่าหน้าหลัง โอเคไปได้ อย่าลุมหน้าหลังก็พอขอแค่นี้ ฟืบเอาละกูชิดมุม โอ๊ยนั่นไงบอกว่าอย่าลุมหน้าหลัง มาแล้ว จบ บอสมา นี่เหรอบอสเฮ้ยเซนทอร์ว่ะ เอาล่วงสาว เดี๋ยวเซนทอร์เราเดี๋ยว เซนทอร์เจอหมุนโค้งหน่อยหมุนโค้งหน่อยเป็นไง โอเค มาต่อยหลัง ต่อย ซัดเลยแล้วกัน บ๊อบเรียบร้อย บอกให้หลบได้มากกว่า10 ครั้ง หลบมันจะไปมันอะไรมันต้องบู๊สิครับ <laughs> มา หมากูเห็นหมา หมาล่วงแล้ว นี่ เฮ้ยอย่าตุ๋ยบอกอย่าตุ๋ยไม่ชอบ นี่หมาล่วง ยังไม่ล่วง2 ทีจบ ชุบ มา ดึบดึบ ดึบดึบ โอ้เยอะมาเยอะเลยนะ เซนทอร์ล่วงสิครับ ไอตัวดูดอีกแล้วนี่ไงพูดปุ๊บโดนปั๊บเลย เชียร์แล้ว โอ้ โอเคผมพอรู้แล้วทำไง หมุนแม่งเลย แชร์กันไป ล่วงหนึ่งแล้ว เรียบร้อย ขอแค่ไม่โดนหน้าหลังก็เป็นพอฮะ มา ได้ยินเสียงหยุมแย่ เฮ้ยเดี๋ยวตุ๋ยไม่เอาอย่าตุ๋ย โอ้ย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  เฮ้ยโดนเยอะวะ หมา มันตุ๋ยนี่เอง โหเลือดลดเยอะอะตาเนี้ย มาเนี่ยเซนทอร์เหรอ ขออย่างเดียวอย่าตุ๋ย หมุนควง โอเคเคลียร์ ยัง โหเลือดลดเยอะอะ ไหวไหมเนี่ย มา บอสกำลังมา อุ้ยมันยิงก่อนเลยติดพิษด้วย 1 2 ฟัน 1 2 1 2 จนมุมละ ไม่ใช่เรานะมันเนี่ยเฮ้ย เอาดิ จบ เกือบตายอยู่เหมือนกัน <laughs> ประมาทไม่ได้ เสียเลือดไปเยอะฮะ แต่ก็ยังได้อยู่ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ อย่าให้โดนล้อมอะโดนหน้าหลังเมื่อไหร่คือจบ เลือดแบบ ลดเป็นน้ำอะ มาจ้ะ เจอแล้ว เฮ้ย เยอะเอาละ หลังชนฝาแล้ว ไม่มีหมาเฮ้ยนี่โอเค งอกมาอีก โอเคทางเดินสะดวก เอาละ เซนทอร์อีกแล้วเหรอ จัดไป ล่วง ยังไม่จบไม่สิ้น โอเคไอตัวนี้ทีเดียวก็ตายยังสองที ประตูเปิด ประตูยังไม่เปิด1 2โอเคประตูเปิด บอสมาบอสมา จัดมาบอส อ้าว มาแล้ว เฮ้ยชุบตุย ตุยตุย ฟันทะลุ โอ้ย เอาดิ บอสแม่งกาดเยอะ โอ้ย ฟันหลัง เอาดิ เดินแม่งลดน้อยด้วย โอเคผมพอรู้แล้ว อันไหน ทะลุหลัง โอเคต้องทะลุ รอจังหวะมันเปิดการ์ด ล่วงใกล้ล่วงแล้วมึง ล่วงเธอทีเดียว จบจบ มันเสียงเพลงหายแล้วเนี่ย เสียงเพลงมาแล้ว ใกล้เจอบอสเต็มทนนะ มา นี่ไงนึกแล้วว่าต้องใช่ก็ใช่ มันฟันหงายเลย เฮ้ยทำไมมึงเก่งเกินมอนปกติวะ ฮะ โอ้ย ทึบ ต้องใช้แล้วทักษะ โอเค เก่งผิดปกติไอตัวนี้ เก่งแบบอย่างกับบอสอะเผลอๆบอสแม่งยังไม่เก่งขนาดนี้ นั่นแน่ เอาอีกแล้วไอตัวดูดเลือด โดน อย่าหันหลังให้มัน โอเค โอ้เลือดน้อยมาก อะไรเรา จะหนีไปไหน จนมุมก่อน โอเคจบ เฮ้ยยังไม่จบนึกว่าจบ นี่ไงไอ้ที่น่ากลัวที่สุดคือไอ้นี่แหละ พิษมัน เลือดลดยาว ชี้หายแล้ว แต่ว่าถ้าเราตายเราจะ มีตัวผู้หญิงอีกตัวนะที่เป็นสีฟ้าแต่ผมไม่ได้อัพอะไรให้มันเลยอะ มาแล้วเซนทอร์ เซนทอร์ บับบับ 1 2แบบฟันแบบไม่หิวคิว 1 2 1มาเอ้ยไม่โดน โดนอยู่ เลือดไหลเป็นก๊อกไป แล้ววะ เอาละเลือดมึงจะหมดอยู่แล้วโอ้โชคดีนึกว่าตายแล้วเนี่ย เลือดลดน้อยมาก ดวงยังดีอยู่ฮะ เอาละทีนี้ มาเจอบอสของ ด่าน2จัดไป มาเดียวกับบอสสักหน่อย อัตราวิกฤต 1% คืออะไรกันหนอ มาสิครับคุณบอส แน่มีโหลดบอส Lamia โอ้ยตัวใหญ่จังวะ ฟันตามันก่อน เอ้า ตามันดับไปแล้วอุ้ย อะไรล่ะ เอาเห็นแล้ว โอเค ตาดับสองโอ้โอ้โอ้ติดพิษยัดแค่ ลองสักข้างหนึ่งนี่แหละ โอเค ตาดับสาม อุ้ยล่วง โอเคเห็นแล้ว โอ้ยติดพิษ ฟันตาโอเคจบ ทีนี้ตัวโตแล้ว โอ้ย ตัวอะไรโผล่มาอุ้ย โอ้ยหลบก่อนดาวกระจาย ฟัน รัว โดดฟันยังได้ โอเคจบ Lamia ก็ถึงกับร่วง จาก Lamia กลายเป็นลาก่อนไปแล้วตอนนี้ <laughs> อ้าว โอเค ได้3ดาวด้วย อย่างฟลุก ลองโหลดมาเล่นดูได้นะฮะ ผมลองแค่2ตานี้แล้วกัน ลองเล่นขำๆดูนะ เพราะว่าถ้าเล่นต่อจนจบนี้น่าจะอีกยาวฮะ ตอนนี้ก็เคลียร์ด่าน2ได้แล้วนะฮะ ใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดูได้ครับ